สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง วันนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องชมร้านสเต็กขึ้นชื่อของอุบลราชธานี ถูกจัดตกแต่งด้วยความสวยงามตระการตาแล้วครับพี่น้อง สเต็กลุงหยิกลุงหยิกครับขอบคุณเจ้าของร้าน มื้อนี้พาครอบครัวมาสัมผัสอาหาร ประเภทเนื้อประเภทเนื้อครับที่ร้านสเต็กลุงหยิกนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ถูกจัดตกแต่งและสัญลักษณ์ได้ลงตัวสวยงามตระการตาครับ ไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวนำกันครับ สวยงามสวยงามถูกจัดตกแต่ง พิกัดอยู่ซอยมอเตอร์ไบค์ ซอยถนนชยางกูล ติดกับโรงเรียนเทศบาล บ้านก้านเหลือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีสถานที่จอดรถ ที่รองรับ ลูกค้า จะนั่งนอกร้านในร้านกะแล้วแต่จะเลือกบรรยากาศถูกตกแต่งสวยงาม ไปกับมหายศพาเที่ยวพาชมร้านสเต็กที่ขึ้นชื่อของอุบลราชธานีแห่งหนึ่งครับ ที่นั่งดูดีโออาสะอาดหูสะอาดตาครับ ถูกจัดตกแต่ง แวววาวแวววับสวยงามนี่คือเมนูครับ เมนูขึ้นชื่อของ ร้านสเต็ก เข้ามาตรงนี้น่าตกใจนี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำหรือห้องศิลปะครับพี่น้อง ห้องน้ำหรือห้องศิลปะสวยงามและก็เป็นอีกแบบหนึ่งแบบเก๋ไก๋ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ สวยงามตระการตาครับพี่น้องนี่คือสเต็กลุงหยิก เป็นร้านที่ขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่ง น่าพาครอบครัวมา นั่งทานนะครับ มากินลมชมวิวได้บรรยากาศ อาหารอร่อยอร่อย อากาศเย็นสบายภายนอกภายในและก็การ service หรือการบริการที่ดี จากพนักงาน ร้านสเต็กนะครับลุงหยิก รวดเร็วทันใจไม่ต้องรอนานครับ นี่คือบรรยากาศภาคครอบครัว
ภายในภายนอก ใครจะนั่งภายนอกที่เป็นแบบพัดลมหรือใครจะนั่งภายในที่เป็นแบบระบบแอร์
มาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นสเต็กเนื้อสเต็กเนื้อหรือไม่อยากจะกินสเต็กก็เป็น สลัดผักต่างๆ ได้รสชาติได้เมนูนี่แค่เห็นกะ
ก็เลือกได้ตามใจชอบนี่คือเมนูอาหาร
น้ำลายสอทุกเมนู
เห็นแล้วหิว
อร่อยทั้งนั้นเลยครับ
มาโดยปริยาย น้ำลายสอโดยปริยายแหละครับพี่น้อง
ที่มหายศพาเที่ยว พาพี่น้องมาเที่ยว
ตกแต่งร้านลงตัวได้บรรยากาศน่านั่งกับร้านสเต็กลุงหยิกลุงหยิกอ้าว
มาชมเบิงร้านที่ขึ้นชื่อของอุบลราชธานีสเต็กลุงหยิกครับพี่น้อง
ไปชมไปสัมผัสบรรยากาศดีๆนะครับ พิกัดอยู่ที่อุบลราชธานีครับ
พิกัดอยู่ซอยมอเตอร์ไบค์ถนนชยางกูล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีไปหามาแวะ
นี่ก็เป็นร้านหนึ่งที่มหายศพาเที่ยว
สะดวกสบายนะครับ
พาพี่น้องชมและสัมผัสบรรยากาศต่างๆครับ
น่าทานมากๆนี่คือเมนูที่ มหายศสั่งมาแล้วครับอาหารถูกปากรสชาติถูกใจ
น่าทานมากเลยครับ
นี่เป็นสเต็กนะครับ ราคาย่อมเยาครับพี่น้อง บ่ถึงกับแพงครับ ราคาเป็นกันเอง ราคาเหมือนกับราคาในท้องตลาดวาซานวาซันครับนี่ ทุกเมนู ให้ รสชาติ ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแซ่บอย่าบอกใครนะครับ ทั้งสลัดผัก นะครับ ทุกอย่างลงตัว ลงตัวได้บรรยากาศ ได้บรรยากาศหลายๆครับนี่คือเมนูที่มหายศ พาครอบครัวสั่งอาหาร มีทุกอย่าง ดูแล้วน่าทานจริงๆครับ อาหารถูกปากรสชาติถูกใจแหละครับพี่น้อง ทุกเมนูทุกสเต็กน่าทานทั้งสิ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้มหายศพาเที่ยว กดสั่นกระดิ่งรัวๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของมหายศพาเที่ยวครับ ขอบคุณที่ติดตามมือนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้อง มาชมร้านที่ขึ้นชื่อ ด้านสเต็กหรือว่าสลัดหรือ เมนูต่างๆราคาย่อมเยา นะครับ กับสโลแกนที่ว่าอาหารถูกปากรสชาติถูกใจที่สเต็กลุงหยิก ซอยมอเตอร์ไบค์ถนนชยางกูล ใกล้กับโรงเรียนเทศบาล การเหลือง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ใกล้เคียงนะครับ ทั้งตำบลขามใหญ่ทั้งตำบลในเมืองล่ะครับ ใกล้เคียง ไม่ใกล้ไม่ไกลและที่สำคัญคือ ราคาย่อมเยาครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกับมหายศ พาเที่ยวได้ไหมขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม นะครับ ตลอดคลิปขอบพระคุณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ